กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ มื้อนี้ผมสายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับเนาะ หลังจากห่างหายกันไปโดนนะครับนะ ช่วงนี้บ่ค่อยว่างพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ กะมื้อนี้นะครับ ผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเก็บผักไส่เป็น EP 2 นะครับเนาะ ฝนตกแฮงพี่น้อง ตกติดต่อกันหลายมื้อนะครับ มื้อนี้ก็หัวก็แดดนะ แดดก็บ่ดีปานใดครับ แดดก็พอซึมๆนะครับเนาะ ผักไส่ก็ป่งยอดหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้นี่เราผมจะพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไปเบิ่งผักไส่นะครับ แตกยอดหลายอีหลีครับผม จั่งใดผมก็สิพาไปเบิ่งเลยนะครับเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับผม ไปเลยครับ อ๋อ หลายอีหลีพี่น้อง เบิ่งครับผม นี่ป่าผักไส่นะครับนะ แม่นเบิดนะพี่น้อง เป็น EP 2 นะครับเนาะ ที่ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บมื้อนี้นะครับ แม่นเบิดพี่น้องครับ เบิ่งยอดครับผม มีแต่ยอดงามๆ นี่ครับ เก็บไปใส่ขั่วหนูเบิ่งเด้วะ อ่ะ จั่งใดผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเก็บก็แล้วกันนะครับเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ พี่น้องยอดงามๆครับ ซึ่งผักตำนิล ผักตำลึงครับ ยอดผักตำนิลนะครับ บ้านผมเอิ้นผักตำนิล ภาษาไทยก็ตำลึงนั่นแหละ เกิดคะกันไปกับผักไส้เลยครับผม อ๋อ หลายแฮงพี่น้องยอดนะครับ สะออนครับผม นะ ผมก็จะเก็บคะกันไปเลยเนาะ มันงามแฮงครับ เก็บไปใส่ขั่วหนูพี่น้อง พู้นนะครับ แม่นเบิดเลยนะครับ เขียวๆนะ ยาวไปสุดคูห้วยพู้นแหละครับ มันหลายแฮง อุบาทว์อุบาย ผักเกษตร ผักกระถินต้นเก่าก็งามงามพี่น้อง พากลับ พาไปเก็บนะครับ เบิ่งครับผม เก็บคราวเดียว <laughs> ส่ำนี้เขาเจ้าขายกำละ 10 นะครับนะ แต่เพิ่นก็สิเก็บยาวกว่านี้อยู่ครับ กำละ 10 บาท ที่เขาเจ้าขายอยู่ตลาดนะครับ งามงามพี่น้อง มีผักตำลึงนะครับ ยอดงาม บรรยากาศกระยำแรงๆพี่น้อง ถ้าเป็นผู้เฒ่าแถวบ้านเนี่ยได้เงินใส่หลายบาทนะครับนะ แถวบ้านผมนะครับ พระเจ้าเก็บไปขายนะครับ เพิ่งผมเก็บคราวเดียวพี่น้องมีแต่ยอดงามๆไหม หลายแห้งครับผม ตาสะออนครับ ยอดงามๆครับ เก็บอยู่หมองเดียวก็บ่เบิดดอก ผมว่า อันยะอยู่ สำหรับมื้อนี้ผมก็จะเก็บไปฝาก คนบ้านใกล้เรือนเคียงไปล่ะครับพี่น้อง ขับรถมาเมื่อกี้ตกกระจายหมดพี่น้องครับ นกเป็ดบินขึ้นเป็นฝูงใหญ่ไหม โอ้ย ผมว่ามันเอียงหรอก โอ้ สุดยอดเลยพี่น้อง พู้นนะ อาญะเลยครับผม ฝากพี่ตอนน้องนะครับเนาะ นี่แหละครับ ฝนตกอิหยังก็อุดมสมบูรณ์ครับผม หาความอุดมสมบูรณ์บ่ได้เท่าฝนนะครับเนาะ ยอดตำลึงครับ อยู่ข้างคลองผักตบพี่น้อง เก็บมานี่ก็ได้ มารอบก่อนหั่นมันบ่ได้งามปานนี้นะครับนะ แต่ก็หลายคือกันนี่แหละ แต่ว่ามันบ่ได้ยอดโป่งคักปานนี้ครับ อันนี้นั่งเก็บหม่องเดียวเลยนะครับ ยอดมันงามแฮงครับผม ผมอยากให้พ่อแม่พี่น้องมาเห็นนะครับ รับรองสะออนนำแน่นอนครับ มื้อหน้าผมก็สิมาใส่เบ็ดอยู่นะครับ น้ำมันขึ้นแล้วครับผม เบิ่งครับพี่น้อง เก็บคราวเดียวครับผม ปลาบ่อนพี่น้อง ถืกน้ำใหม่ ห่าวคักปลาก็ได้ ผมก็ได้ผักพอกินแล้วล่ะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ EP นี้นะครับ ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ นี่ครับ ก็ได้แนวไปกินแลงกินงายอยู่บ้านแล้วครับ ผมก็เอาพอกินเนาะครับเนาะ บ่ได้เอาไปขายไปหยังหรอกครับผม สำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับ จั่งใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ช่องสายล่าดับแนวอีสานอินดี้นะครับ ที่ได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเนาะ บ่อยากพลาดก็ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ กดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนนะครับ ลงคลิปไปคลิปใดก็สิได้แจ้งเตือน จะได้เห็นง่ายๆนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็สิขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ